สวัสดีครับกับผมร้อยโทนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพิธีกรภาคสนามครับ ครับ เมื่อนะครับนึกถึงต้นกำเนิดนะครับจุดกำเนิดของศาสนาพุทธนะครับเราทุกคนเนี่ยนะครับก็จะนึกถึงประเทศอินเดีย นะครับ อ่านะครับแต่ว่าทุกคนนะครับจะไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่ นะครับ มีสังเวชนียสถานสี่ตำบล นะครับเป็นหลักฐานนะครับการมีของศาสนาพุทธ นะครับสำหรับผู้ที่นะครับ ต้องการนมัสการกราบไหว้นะครับก็จะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาที่วัดชมโพธยารามอ่านะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับต้องการมานมัสการนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวัดชมโพธยารามนะครับก็ให้ใช้เส้นทางนะครับ ฉะเชิงเทราบางปะกงนะครับก็ จะเลยผ่านโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรามาประมาณเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีทางแยก ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีซุ้มวัดอยู่นะครับก่อนถึงซุ้มวัดนะครับก็จะมีปั๊มพีทีอยู่นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายมานะครับสังเกตก็จะมีซุ้มวัด นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ อ่านะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็น เจดีย์นะครับสีทองเหลืองอลามอยู่นะครับ นะครับเราจะมาหาคำตอบ นะครับกับท่านเจ้าวาดนะครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ่าเจริญพรโยม
ครับขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับวัดชมโพธยารามนะครับก็ก่อนอื่นนะครับอยากให้พระอาจารย์นะครับได้เล่าประวัติของทางวัดนะครับแล้วก็สถานที่สำคัญมีอะไรบ้างครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อ่า ประวัติทางวัดนะก่อนอื่นก็ต้องบอก ชื่อวัดนะเพื่อให้รู้ว่าวัดนี้นะชื่ออะไรและตั้งอยู่ในสถานที่ใดนะวัดนี้ชื่อว่าวัดชมโพธยารามนะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะวัดนี้ก็มีความ เป็นมาก็ยังยังไม่นานสักเท่าไหร่นะมีความเป็นมาก็คือประมาณสี่สิบกว่าปีได้นะ
ครับ
วัดนี้ก็ เริ่มต้น ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามตาม ตามป้ายที่ญาติโยมเขาได้ทำบุญไว้นะที่มาที่ไปนะก็ เป็นวัดที่ คุณตาชมนะและก็อาจารย์ สุโภจันทาโพนะได้ร่วมกันสร้างไว้นะก็มีที่มาที่ไปที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ของเรานะก็คือมีสังเวชนียสถานสี่ตำบลนะสี่ตำบล
ครับ
นะวัดนี้มีที่มาที่ไปที่เกิดขึ้นก็เพราะว่า ตาชมกับ อาจารย์สุโพนี่นะสองคนนี้ไปเที่ยวอินเดียไปเที่ยวอินเดียแล้วก็ไปนมัสการสี่สังเวชนียสถานนะแล้วก็มี
ครับ
ความศรัทธานะมีความปีติแล้วก็มี จิต มุ่งมั่นที่ จะสร้างวัดนะ พอกลับมาถึงประเทศไทยนะคุณตาชมเนี่ยก็ได้ถวายที่ นะถวายที่ให้สร้างวัดนะอาจารย์สุโภก็เป็น อ่าเป็นผู้มาสร้างนะในวัดแห่งนี้แต่ก่อนเป็น เป็นวัดที่เป็นสำนักสงฆ์นะสำนักสงฆ์ที่ญาติโยมแถวนี้รู้กันว่าเป็น สำนักสงฆ์ชมพุทธคยานุสรณ์นะในสมัยก่อนจะเรียกกันว่าอย่างนั้นหรือว่าเป็นวัดหนองตากกก็ว่าได้นะแต่ก่อนสมัยก่อนความเป็นมา ทุกวันนี้ก็ได้สร้างสังเวชนียสถานสี่ตำบลนะซึ่ง สังเวชนียสถานสี่ตำบลนี้ก็เป็นที่มาของ พระพุทธศาสนาของเราที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับความเป็นมานั่นเองนะก็มีที่ประสูติ
ครับ
ที่ประสูติที่ตรัสรู้
ครับ
นะที่แสดงธรรมและก็มีที่ปรินิพพานนะ แล้วก็มีมีวัดเดียวนะในฉะเชิงเทราที่มีสี่สังเวชนียสถานครบแล้วแต่ว่า
ครับ
สภาพของวัดก็ยังไม่สมบูรณ์นะก็ยังไม่สมบูรณ์นะต่อไปก็จะ ได้ให้คณะ จัดทำนี้พา ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนำเที่ยวสี่สังเวชนียสถานเป็นลำดับไปนะ
ครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับพระคุณเจ้านะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมความสวยงามนะครับ ภายในวัด แล้วก็ ทั้งสี่สังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลเลยนะครับ สถานที่แรกนะครับลุมพินีวันจะเป็นสถานที่ประสูติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะประสูติพระองค์ย่างก้าวได้เจ็ดย่างก้าว พร้อมมีดอกบัวมารองรับพระบาท พร้อมเปล่งปฐมวาจาขึ้นว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ ย่อมไม่มีอีก ครับและด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์พุทธคยานะครับ เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้านะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ได้ ตรัสรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในภายในเจดีย์กันครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ครับด้านหลังของผมนะครับก็คือธรรมเมฆสถูปจำลองนะครับที่ข้างในนะครับได้มีภาพวาดนะครับเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับที่ตรัสรู้แล้วได้แสดงธรรมนะครับให้กับสาวกนะครับ ข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเชิญได้เลยนะครับ สถานที่ที่สามนะครับ ธรรมเมฆสถูป สถานแสดงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า ภายในจะมีภาพประติมากรรมฝาผนังแสดงเรื่องราว พุทธกาล ในช่วงหลังจากตรัสรู้ เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ตัดสินพระทัยเผยแพร่ธรรมะสู่ชาวโลก
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเรา จิตอาสา
สถานที่ที่สี่ กุสินารา เป็นสถานที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ดับขันธ์ปรินิพพาน อันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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  มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
อ่านะครับแล้วตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็ ถือได้ว่านะครับ สถาบันนะครับพระมหากษัตริย์นะครับที่ ทรงทำนุบำรุงแล้วก็ส่งเสริมพุทธศาสนามาอย่างช้านานนะครับ ถือว่าคนไทยนี้โชคดีมากนะครับ แล้วก็ อ่าโดยเฉพาะนะครับใน รัชกาลนี้นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่าน ได้มีโครงการจิตอาสาพระราชทานนะครับ ให้คนไทยเนี่ยนะครับ ได้หมดปัญหาแล้วก็หมดทุกข์ไป นะครับ ถ้าเกิดหากท่านนะครับ ได้พบปัญหานะครับในพื้นที่ของท่านนะครับ โปรดแจ้งมายังทางเรานะครับ ในโครงการจิตอาสาช่วยได้นะครับ ผ่านช่องทางของเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับห้าช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่ง ก็คือ รับคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ ช่องทางที่สองนะครับแชทร้องทุกข์นะครับ ช่องทางที่สามนะครับขอการช่วยเหลือนะขณะที่มีการไลฟ์สดเลยนะครับ ช่องทางที่สี่นะครับ สายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ช่องทางสุดท้ายนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ใต้คลิป นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสาด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทาง Facebook TikTok YouTube นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ทำบุญนะครับ ในพระประจำวันเกิดของผมก็คือวันอังคารนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิ อาสา